เอียงเขาเอียง
เอาอันหกเหลี่ยมหกเหลี่ยม
เออ ที่ใส่อยู่
สวัสดีทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ได้อุปกรณ์ใหม่ จะมาทำสวิง สวิงตักปลา นี่อุปกรณ์ของเรา เครื่องตัดหญ้าห้าง เดี๋ยววันนี้จะพาทำสวิงตักปลาจากเครื่องตัดหญ้า ดูกันยาวๆครับ อันดับแรกต้องถอดออกก่อน เอา โอ้ยสิบได้ผ่าสิบน้องผม ให้กินน้ำหน่อยเด้อเอ้ย ผักงามๆ เอา
บ่รักอย่างเดียว
ถอดออกถอดออก บ่มี น้ำเนาะ ตึบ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 
น้ำ
นะ
น้ำเข้มแล้วได้แล้ว ไอ้บ่เข้ม
เรียบร้อย ไม่เอา
เอาไปอบไว้
อุ๊บเว้ยเขาเมาของเทศอยู่อุ๊บยังไงเนาะบอกไป
เอาไปอบไว้ย่ำเขามาตั้งเอามา
สมัยตะกี้เนี่ย
สีมาแช่น้ำ
สมัยตะกี้เนี่ยย่ำเขาดอเป็นยังได้กินข้าวเมา
นี่มันหนึ่งไม่
เกี่ยวข้าวดอแล้วจึงได้กินชั่วมือนี่กินตัวยำ
ที่เขามาขวา
หัวตัวเนาะ
นี่เขาบ่ขวาเนาะ
เขาบอกเขาสีเอาสมือนี่นะ
สีเอาไว้อื่นหนึ่งแล้วอบเขาอบเขาเขาอบเขาเปียกไว้
ที่ว่านั่นที่
อบเขาเปียกไว้แล้ววันนี้เขา ย่ำเขาเทียเขาเขาไปสี
มันตัวเขาตัวจังไหน
อ่าสีมันเขาก็มาหนึ่ง
อืม
นะ
มันตัวเขาตัวจังไหน
ผมมันหนึ่งเขาใส่ เตยใส่อย่างเลย
บ่
ไว้เลย
ก็ตำใส่โคกมองตัวโป๊กโลกโป๊กโลกตัวเนาะ
เฮ้ยเขา ทุบไปไทยทุกคนไทยมันลงเนี่ยปั่นโม บ้านหรือบ้านยังไง น่านี่แหละครับเขาเริ่มแก้เขาไปซึ่งเขาไปเกี่ยวเขาไปสีเขาเกี่ยวมากหรอเขามา
เกี่ยวเขาดอเกี่ยวเขาดอ อันนี้ไม่เอา
เขามาออกไป
ตอนนี้ถอดนี่ยังไงเนาะบ้านนี้เนาะ ถอดออก
หมดที่ถังน้ำมัน
นะ
หมดที่ถังน้ำมัน
มันยังก็
ถังน้ำมันหมด
โอ้ เพียงอยากได้แต่
แล้วก็อยากไปใส่ มอไซค์ เอาพูดอะไรไม่เจ็บ
เอาให้ได้สิแก้ได้บาทนี่ ด้ามถอดออกมาแล้วครับ หาเหล็ก ท่อเป็นขนาดหกหุนนะครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียม อันนี้เป็นเหล็กอันนี้เป็นเหล็ก เหล็กสี่หุน เหล็กหกหุนอลูมิเนียมหกหุน ปั๊บเอาเข้าการ โค้ง อืม อืม เชื่อมแล้วเชื่อมแล้ว <laughs> ละนายนายน้ำนายน้ำเครื่องเชื่อมนี่ละ เอาอดเอาเจ้ากระเจียนเจ้ากระเจียนซื้อให้ใหม่หรอก ปั๊บ บ้า ไหนม่อนว่าไง เมื่อเบิ่งอย่างเดียวนี่เชื่อมเฉยๆมาดูในควันมันเข้าตา แม่ปุ๊บส่วนประกอบ ปุ๊บประสบด้าม เรียบร้อย
สายเกี่ยมอยู่นะ เกี่ยมจิ้มเป็นนะสายเกี่ยม
อยากซื้อใหม่อีกแล้ว นี่อยากซื้อใหม่โอ้ย
สายเกี่ยมนะจะจิ้มเป็นนะ
ก็ <coughs> หลังจากได้สองส่วนนะครับอันนี้คือด้าม ด้ามเนี่ยเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ อันนี้ส่วนตัวสวิง เสร็จแล้วก็เอาสองส่วนนี้มาต่อกันนะครับ ด้วยการยึดด้วยสกรูครับตอนนี้เราก็เจาะสกรูเจาะเจาะแล้วก็ยึดให้แน่นนะครับมันก็จะเป็นส่วนแบบนี้นะครับ ยึดแล้ว แน่นพอแน่นได้ก็ประมาณนี้นะครับความยาวก็แล้วแต่จะเอามากเอาน้อยหลังจากนั้นที่สำคัญที่สุดต่อไปก็คือตัวสวิง ตัวด้ายสวิงนะครับ ด้ายสวิงก็คือกระชังใส่ปลาธรรมดานี่แหละครับ ชังใส่ปลาก็ดูที่ว่าเราจะเอาราคา เอาแบบไหนเอาแบบสวยธรรมดาหรือแบบสวยงามแบบอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับมันจะให้มาแล้วแต่ความยาว สวิงเล็กสวิงใหญ่เราก็เอาอันนี้เลือกแบบนี้นะครับ พอเลือกมาเนี่ย ให้เราดูว่าความยาวเราจะเอาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นผมแนะนำเนี่ย ถ้าอย่างนี้เอาสองสีเอาสามสี นะครับเอาสามสี กะประมาณเอาเพราะเวลาคำว่ากะประมาณคือเวลาเราตักปลาปุ๊บเนี่ยปลาสวายให้มันตกลงตรงนี้พอดีนะครับ ตกตรงนี้พอดีเดี๋ยวผมจะลองเอาสามสามสีนะครับ เราได้สีมาแล้วก็ตัด ถ้าเป็นสีแบบนี้ตัดง่ายครับเราก็ตัดสีเหลืองออก ตัดเลยนะครับ ก็สวิงพวกนี้นี่ อยู่ตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปก็มีครับ ราคาก็อยู่ที่ว่าคุณภาพ โอ้สวิงตัวนี้ทำดีเว้ย เอาไหม กระชังตัวนี้ทำดี เขามัดอย่างดี ถ้าเป็นสีแบบนี้ทำง่ายครับเพราะว่า <coughs> เราไม่ต้อง ไล่ยาก ตัดสีเหลืองออกไปเหลือสีเขียวเลย ก็ได้ความยาวสวิง และความยาวตรงนี้แล้วแต่นะครับบางคนก็มักตื้นบางคนก็มักลึก ก็กะเอาถ้าจะตกสวายก็ลึกๆหน่อยถ้าจะตกปลาเล็กก็ตื้นๆหน่อย แล้วแต่ความชอบ ไม่ว่ากัน ก็เสร็จแล้วนะครับนี่เดี๋ยววัดความยาวให้ดู ความยาวประมาณแปดสิบเซนครับ อันนี้คือตัวที่จะทำสวิง อันนี้คือห่วงสวิงนะครับหลังจากนั้นเรามาประกอบครับ เรามาประกอบ ประกอบก็ใช้สายไนล่อนธรรมดาครับอาจจะสีเขียวสีอะไรก็ได้ครับมีอะไรเอาสีนั้น เนาะ เออไฟแช็กคนยี่สิบ นะครับ ก็ประกอบก็ร้อยธรรมดาครับเพราะว่า เราเราไม่ได้สานเองเราก็เอามาร้อยเลยครับ เนาะถ้าเราสานเองนี่ก็เอาสวิงเนี่ยมาสานคล้องกันนี่เลยแต่เราร้อยธรรมดาครับ มัด โอเคตึงเปี้ย อืมอ่า ลมก่อนเดี๋ยวไฟมันจะไหม้ ใช้น้ำบ่อน้อยนะครับดีที่สุด อืม เสร็จสมบูรณ์ครับสวิง น่า มันต้องทดสอบ โดยการตักปลา นะครับเดี๋ยววัดนะครับ ส่วนความยาวนี่โอ้โหเยอะเดี๋ยวผมวัดก่อน ความยาวทั้งหมดเนี่ย โอ้ยสองเมตรพอดีครับ <laughs> ความยาวสองเมตร ปากกว้างสี่สิบเซน ความลึก ก็หกสิบเจ็ดสิบเซนครับ ตอนนี้ความลึกเจ็ดสิบเซน โอ้โอเค เรียบร้อยสมบูรณ์ สวิงตกปลานิล เดี๋ยว